สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องขับรถเร็วเท่าไหร่ไม่ถูกจับ อ่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะคะ สำหรับเรื่องนี้ค่ะ ต่อไปเราจะขับรถออกต่างจังหวัดได้อย่างสบายใจและก็ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ เมื่อรัฐบาลอนุมัติความเร็วใหม่ สำหรับรถที่วิ่งบนถนนทางหลวงแผ่นดิน และทางหลวงชนบทขนาด สอง เลนขึ้นไปค่ะ ที่มีเกาะกลางถนนแบบกำแพงกั้น และไม่มีจุดกลับรถเสมอระดับถนน โดยให้เลนขวาสุดจะต้องวิ่งด้วยความเร็วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ กำหนดเพดานความเร็วสูงสุดให้เหมาะสมกับการใช้งานของรถแต่ละประเภทอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ อย่างเช่น รถยนต์วิ่งด้วยความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถบรรทุกหรือรถโดยสารเกิน สิบห้า คน ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถลากจูงไม่เกิน หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรถรับส่งนักเรียนไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แต่ว่าความเร็วใหม่นี้ยังไม่ได้มีผลบังคับใช้ในตอนนี้นะคะ ยังไม่มีผลบังคับใช้ตอนนี้นะ เพราะว่าร่างกฎกระทรวงกำหนดความเร็วของยานพาหนะฉบับนี้ ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะ ต้องรอติดตามการประกาศวันเริ่มบังคับใช้ต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนขับขี่อย่างระมัดระวัง ขับขี่อย่างปลอดภัย ปฏิบัติตามกฎจราจร มีน้ำใจแก่เพื่อนร่วมทางค่ะ และถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพในทุกๆการเดินทางด้วยนะคะ นี่คือร่างกฎกระทรวงกำหนดความเร็วรถใหม่นะคะ ซึ่งกำหนดความเร็วรถในทางหลวงแผ่นดินและทางหลวงชนบท ที่จัดแบ่งช่องเดินรถในทิศทางเดียวกันไว้ตั้งแต่ สอง ช่องเดินรถ มีเกาะกลางถนนเฉพาะแบบกำแพงกั้นนะคะ หรือว่า barrier และก็ไม่มีจุดกลับรถเสมอระดับถนนนั่นเองค่ะ เขาก็แบ่งเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะ แยกประเภทว่าเป็นรถยนต์ รถยนต์ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เลนขวา ผู้ที่ขับเลนขวาไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ห้ามไปขับแช่เลนขวาแบบช้าๆนะ รถบรรทุก รถโดยสารเกิน สิบห้า คน ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ รถโดยสาร เจ็ด คนถึง สิบห้า คน ไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถลากจูง รถยนต์ สี่ล้อเล็ก รถยนต์ สามล้อไม่เกิน หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ รถจักรยานยนต์ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ รถจักรยานยนต์ สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไป ไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และก็ยังมีรถโรงเรียน รถรับส่งนักเรียน ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งร่างกฎกระทรวงนี้รอการประกาศใช้ค่ะ อีกไม่นานเกินรอก็จะได้ประกาศใช้ความเร็วรถแบบใหม่แล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ศึกษาเอาไว้ก่อนล่วงหน้า แล้วก็พยายามขับรถให้ชินเอาไว้ก่อน <laughs> ให้ตามระเบียบตามกฎระเบียบตามกฎหมายกฎจราจรด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ